คือตอนนี้ มาดูไร่กาแฟที่จีนครับ แล้วก็ตรงนี้เราอยู่ที่จุดที่แทบจะเป็นจุดสูงสุดของ Yunan ละ แล้ว มากับเจ้าของไร่ เจ้าของไร่ก็พามาดู สายพันธุ์กาแฟที่ปลูกใหม่ จะมีเป็นพวกเกชา ซาลิน่า ทิปิก้า เบอร์บอน เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็จะไปลองชิมกันว่าอันไหนน่าสนใจบ้าง แล้วถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะเอาไปฝาก
จริงๆขอไป อย่าให้กูตอบเลย นะพี่แบงค์ว่าไง
เนี่ยเหรอ
มองเป็นซาลีน่าปะอันนี้คือซาลีน่า
อันนี้กูดูไม่เป็นว่ะ แต่ว่า กูว่า
เนี่ยซาลีน่า
ไม่รู้เลย แต่ลักษณะการออกแม่งเยอะอย่างกับโรบัสต้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ไปดูเกอิชาไม่ออกยิ่งกว่าไอ้ผมยังตกใจเกอิชาเหี้ยอะไรออกขนาดนี้
จริงเหรอ
เออมันข้อถี่มากเลยนะ
เออ ข้อถี่ยังกับโรบัสต้าของมัน
เนี่ย ระบบ
ตอนนี้อยู่กันบนไร่กาแฟ ไร่มันชื่ออะไรเนี่ยฝู
อะไรนะฮะ
ไร่ชื่ออะไร
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ The Nest Manor
ใช่ Nest Manor ใช่ แล้วก็เป็นไร่กาแฟ
ไร่กาแฟที่อยู่สูงที่สุดของ
แต่ละส่วนก็จะปลูกไม่เหมือนกัน
Yunan นะครับ
แล้วก็ ตรงนี้ที่ยืนอยู่น่าจะสูงประมาณ 1,600 อากาศก็ประมาณสัก20องศา กาแฟก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้สุกเต็มที่ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ทางเจ้าของเคลมว่าอันนี้คือซาลิน่า แต่เราก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะ เราแค่มาชิมแล้วถ้าอะไรอร่อยก็ว่าอร่อย อะไรไม่อร่อยก็ไม่อร่อยไปตามนั้น แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ลงสายพันธุ์เกชาไว้ ที่น่าสนใจก็คือทำไม เกชาที่นี่ลูกดกมาก
ปกติเจอเกชาที่ไทยมันไม่ได้ลูกดกขนาดนี้ครับ พอมาเจอที่นี่ เกชาที่นี่ลูกดกมากเลย น่าตกใจ
เกชายังไม่สุก
ดกกันแบบ
เดี๋ยวเราจะคัดตรงที่มันสุกๆออกมาลองชิมกัน
โกงไอ้เหี้ย
ว่ามันเป็นไง ก็รสชาติไปได้ขนาดไหนครับ แล้วก็ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ชิม น่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
นี่ไหม
เอ้ยนี่ เออนี่เป็นเกชาที่สุกแล้ว
นี่เต็มทุกลำเต็มทุกลำ มันจะแกะไง
เดี๋ยวเราจะลองหาเม็ดแดง
นี่ไง
มาลองชิมดูก่อน มา
ไหน
นี่
โอ
ผม้ได้มาเม็ดหนึ่ง
อันไหนพอได้ จะตูดเขียวๆนิดๆ
คือ ก็บอกไม่ได้อยู่ดีว่ะ แต่ว่า ถ้าจะพูดได้เท่อะ อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ
จริงเหรอ
เออ
หวาน
นี่ก็เป็นตัวอย่างกาแฟ อันนี้คือเกชาหรือซาลิน่านะ
อันนี้เกชาพี่
นี่ก็เป็นเกชา
เนี่ยเกชาดูใบ
แต่ที่เรางงคือทำไมปลูกได้ลูกดกขนาดนี้ คือที่นี่อุดมสมบูรณ์มากจน ทุกอย่างมันดู ลูกดกไปหมดเลย เดี๋ยวผมไม่บังแสงนี่ เกชา เม็ดใหญ่มากแล้วก็ออกถี่มากออกเยอะมาก ไม่รู้ว่ากลายพันธุ์หรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวลองชิมดูครับว่าอร่อยไม่อร่อย อุดมสมบูรณ์มากที่มองไปไกลๆนั่นจะเป็นต้น พญาเสือโคร่ง เหมือนเป็นซากุระ ก็จะเดินกันขึ้นไปต่อครับ
ลองเด็ดตรงนี้ครับอันนี้เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกแล้วโอเคเราจะลองเด็ด
อันนี้ของเซรีน่านะ
ซาลีน่ามาดูดเด็ดซาลีน่ามาดูดสักเม็ด เดี๋ยวนะเม็ดไหนดีเม็ดไหนดีเม็ด
นี่จะไม่มี คาติมอร์ จะมีเป็นคาทูล่า มีคาทูล่าเดี๋ยวพาไปคาทูล่าจาจิโม
จาว่าทิปิก้า
เบอร์บอน
เบอร์บอน
ได้ขึ้นมาก็เพราะไอ้น้องสองคนนี้แหละครับ รู้จักกันมา 7-8 ปีได้จนมาเนี่ยอุดหนุนกันมาจนน้องชวนขึ้นมาที่ไร่ใหม่ของเขาครับ
ไม่บอกกันมาเดินไล่ <laughs> นึกว่านั่งชงชาอยู่บ้าน
เดี๋ยวชาหวังว่ะ ได้ป่ะพี่
เอาจริงนะ เมือง หวานเหมือนกันเลยว่ะ
ด้วยความที่ไร่นี้เป็นไร่ที่เพิ่งปลูกใหม่เลยทำให้ทุกๆอย่างของเขาเนี่ย ถูกวางแผนไว้อย่างดีเลยว่า จะปลูกอันไหนไว้ตรงไหนแล้วก็มีการจัดสรรปันส่วนไว้ อย่างเหมาะสมเพื่อให้คนน่ะทำงานง่ายด้วยแล้วก็ผลผลิตเนี่ยออกได้เยอะด้วยสังเกตเนี่ยต้นกาแฟเขาก็จะไม่ได้ปลูกติดกันจนมากเกินไปครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่คอยปลูกแซมเพื่อให้ร่มเงากับต้นกาแฟอยู่เสมอ แล้วก็ จะปลูกสลับด้วยครับเพื่อป้องกันการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์ที่มันอยู่ใกล้ๆกันครับทำให้กาแฟตรงนี้มันจะถูกแยกสายพันธุ์กันได้ง่ายขึ้นครับ
อันนี้คือเบอร์บอน
มะยมครับ
มะยมมะยมมะยม
นี่มันเบอร์บอน
ลองเล่า
เป็นเบอร์บอน yellow Bourbon ดิอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นเบอร์บอนเป็นพันธุ์เบอร์บอนหมดเลย
นี่ลองชิมดูก็ได้
จะมี red bourbon ด้วย
นี่ก็เป็นอีกเม็ดที่เราลองเอามาชิมดูนะครับ เราก็เจอว่ามันก็หวานๆเหมือนกันหมด สุดท้ายผมว่ากาแฟเนี่ยให้มันไปผ่าน process แล้วก็คั่ว แล้วดื่มเป็นเครื่องดื่มอะดีที่สุดแล้วครับ เอามาชิมแบบนี้ไปก็ เสียของเปล่าๆแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรได้ครับ
ไหมอธิบายดินี่ต้นอะไร
อย่าเลยพี่
เหรอ
อย่าเลย อันนี้คือก็ต้นกาแฟนี่แหละ
ไม้บอกว่า อันนี้ <laughs> ต้นกาแฟนี่แหละเขาบอกว่าเป็นซาชิมอ
ซาชิมอมันมีพันธุ์ผสมระหว่างอะไรนะ จาว่าปะ
ซาชิมอคือคาติมอกับวิลล่าซาเช่
วิลล่าซาเช่ไง
คาติมอกับวิลล่าซาเช่
ผสมพันธุ์กัน
ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะเฮ้
ไอ้ขาวๆที่เราเห็นเขาเป็นดินสอพองนะเป็นเทคนิคของที่นี่ เขาดินสอพองมา
แต่กะลาแม่งเม็ดอย่างควายอ่ะ
กันแมลงเหรอ
จิมอนี่ยอมรับเลย
กันในนี่ไงลา
กันลา
อ๋อ
เนี่ยที่ทาต้นไม้เนี่ยพี่
ที่ลำต้นของต้นไม้ที่นี่จะถูกพอกดินสอพองไว้ครับ เขาบอกว่ามันจะป้องกันราแล้วก็ป้องกันแมลงได้ด้วย แล้วก็จะมีการใช้แผ่นเหลืองที่ล่อแมลงครับ เขาก็จะแปะอยู่ตามต้นไม้ข้างบน เพื่อล่อแมลงในช่วงกลางวันครับ แล้วก็จะมีใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ จะส่งแสงสีม่วงๆมาตอนกลางคืน เพื่อล่อให้แมลงมาติดกับ จะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเลยครับ
เมื่อกี้ที่เราอยู่ก็คือโซนนี้เกชา
ตรงนั้นคือเกชา สวยว่ะ
อันนี้ซิติก้า
นี่คือทิปิก้า
เนี่ยแล้วที่นี่ดิน
ตรงจุดที่เรามาดูกันตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาปลูกทิปิก้าครับ แล้วก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะถูกแยกออกจากเกชาอย่างชัดเจนเลย เกชาก็จะอยู่ข้างหลังนู่นเลยครับ
นี่เป็นทิปิก้าแล้ว เม็ดเล็กกว่าชัดเจนเลย
มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีการหยิบมาลองแล้วนะครับ เพราะว่าลองไปก็คงเหมือนกันแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ เดี๋ยวจะทดลองคั่วแล้วก็ชิมดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนสวยงามมาก ถ้าใครมีโอกาสได้มาไร่กาแฟที่นี่นะครับ ชื่อ The Nest Manor ก็ ผมว่าน่ามานะครับ มีโอกาสก็ลองดูเผื่อว่า <laughs> มากันได้ง่ายขึ้น แต่ก็แนะนำว่าควรจะมากับคนที่พูดภาษาจีนได้ หรือว่าเป็นคนท้องถิ่นนะครับ เพราะว่า ภาษาอังกฤษช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่มีทางมาถึงได้เลยด้วยภาษาอังกฤษ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องของสวนก่อนนะครับ